อ่ะตาเศร้าๆไหนเห็นไหมตาเศร้า
อันนี้เขาเศร้าจากการแสดงหรือว่าอารมณ์ที่คุณเลี้ยงดูแล้วเขาไม่เติบโต
ไม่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  เขาตาเศร้าๆแต่ว่ามีความสุขทางริมฝีปาก
โอ้โห ตาเศร้าดูตาเศร้าแต่สุขที่ริมฝีปาก
อารมณ์ซ้อนอารมณ์ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมจะกลับกันเมื่อกี้นี่ตาเศร้าแต่ปากมีความสุขมากนะฮะทีนี้ปากเศร้าแต่ตาหัวเราะ ปากเศร้าแต่ตาหัวเราะ โกรธโกรธ ดีใจ เสียใจ เสียใจด้วยร้องไห้ด้วย รถจักรยานชนขา และปากหัวเราะ ตาโกรธ มอเตอร์ไซค์ชนไหล่ไหปลาร้าแตก เดินไปด้วยเสียใจไปด้วยร้องไห้ไปด้วย พอแล้วพอแล้ว
ดารามันต้องต้องหาอะไรกลัวกลัวอะไรก็ได้มาอยู่กับพี่ใหม่ๆก็ยังกลัวหน้าพี่เขาเลย
นักข่าวจะได้เขียนเขียนข่าวได้เขียนถึงได้หาอะไรกลัวสักอย่างหนึ่ง
ใช่
แต่ตอนนี้ชินแล้ว
กลัวนี่กลัว
จับฉลากได้
นี่กลัวอะไรนะ
เออกลัวตะเข็บกางเกง
เอาเดี๋ยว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 อาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวไม่เห็นภาพดูจริงดูจริงเลยไอ้น้องๆมาล็อกมาล็อกไว้ก่อนนี่มาล็อกไว้ก่อนนี่
เฮ้ยอย่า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 มานะ
เอาของมาดิเอาของมาดิ
ไม่เอาไม่เอาเลย
กลัวกลัวมากเลยตะเข็บกางเกงนี่แต่นี่ถ้าปลิ้นออกมาด้านนอกเห็นตะเข็บเดี๋ยวเขาจะกลัวมากเลย นี่
โอ้ยยังไม่คิดเลย อันนี้เดือนผัก อย่าอย่าอย่าไม่เอากลัว
นี่
จะบ้าอะไรกลัวตะเข็บกางเกง
กลัวพอช่วงขาลงเนี่ยเราต้องมีวิธีแก้ไขนะให้กับลูกน้อง
โอ้นี่ดูทั้งชีวิตเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องสร้างข่าวสร้างให้มันแบบมีกระแสอ่าอันนี้คือแบบว่าให้คนให้คนแบบเอ้ยมาใหม่อีกแล้ว
ไปถ่ายทำไมอะไรอย่างเงี้ยเป็นกระแสดังขึ้นมา
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นจูดี้ก่อนจูดี้ก่อน จูดี้ก่อนนะฮะ
ต้องอยู่ในกระแสตลอดเวลา
ใช่ถูกต้องถูกต้องอ่ะภาพแรกเลยนี่
ขอกล้องดูหน่อยด้วยนะครับ
นี่สร้างกระแส
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นูดเหรอฮะ
นูดครับนูด
โอ้โห
เอ็ดเวิร์ด
นี่ขาลงจะสร้างสร้างให้กระแสกลับขึ้นมาเหรอฮะ
ใช่ใช่ครับ
ผมว่ามันจะลงล่วงลงไปหนักอีกแล้วน่ะ
โอเคครับ คุณก้องปิยะจะอ้วกเหรอครับเมื่อกี้นี้
เขาไม่อยากจะทำอะไรเพราะเนี่ย
อ่านี่เป็นภาพเซ็กซี่ สุดท้ายเลยสุดท้ายแล้วของของคุณโกลเด้นโอเปนดูใกล้เลยฮะคุณคุณน้องดูใกล้เลยภาพนี้เซ็กซี่มากฮะ
ไม่ต้องบอกกันว่าให้สังเกตแสงด้วย
อืม
ว่าจัดแสงได้สวยมาก
จะเป็นใบบัวหรือว่าจะเป็น
ไม่ใช่
เป็นกล้ามอีกเนี่ย
อ่า
ดูนะฮะ
ไอ้ที่บอกไม่มี
พร้อมนะฮะพร้อมนะเป็นภาพหลุดนะเป็นภาพไม่มีใครได้เห็นนะ
ค่ะ
โอ้โหแผนที่ประเทศอะไรเนี่ย
ครับผม
อันนี้ม็อกพี่ม็อก
ไม่นะโอ้โหไอ้โหน่ง
เป็นภาพตัดต่อ
นี่มันสวนสะระแหน่หรืออะไรวะเนี่ย